รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า อย่ามีเพียงสองเรา
กว่า
อยู่กับจานเหมือนเคย อย่าฟังซ้ำ
คำที่เธอเอื้อม
เอ่ยบอกว่ารักเหมือนเคย อยู่ในอ้อมแขน
ครับเพื่อนๆครับ จากสังขละบุรีเรามาเรื่อยๆ มาถึงแถวท่าม่วงกาญจนบุรีฮะ ยังไม่พ้นเมืองกาญ หิวข้าวแล้ว ครูตั๊กอยากกินอะไรแซ่บๆ พากันมาที่นี่ฮะ ผ่านหลายหนแล้ว น่าจะเป็นร้านดังของแถวนี้ อ๋อยไก่ย่างลาบเป็ด มีหลายอย่างซุปกีบวัวเอ็นตุ๋นอะไรก็มี แต่เขาน่าจะเด่นที่ไก่ย่างอ่ะ ไปมาขอพี่เขาดู ดูย่างไก่หน่อย โอ้ หอมไปถึงริมถนนเลย หมักเครื่องเทศ น่าจะได้กลิ่นพริกไทยกระเทียมรากผักชีเนาะ
ครับ
นี่ฮะ วันวันๆขายเป็นเป็นร้อยตัวไหมฮะเนี่ย
ก็ เสาร์อาทิตย์ก็ร้อยกว่าครับ
อ๋อ
อย่างถ้า ปีใหม่เทศกาลก็ วันสองร้อยกว่า
โอ้ ใช่เพราะร้านดังเนี่ยเห็นป้ายมาไปทั้งไปทั้งมา
ครับ ก็ เจ้าเก่าอะฮะ
เออทั้งทั้งขาไปขามาจากกรุงเทพเข้าการจากการมานี่ก็เห็นป้ายตลอด เปิดได้กี่โมงคะเนี่ย
เก้าโมงเช้าครับ
อ๋อแล้วก็เลิก
เลิกอ่าปิดครัวสามทุ่ม
โอ้อาหารอีสานน่าจะมีแทบจะทุกเมนูอะเนาะ <laughs>
ที่ร้านจะแนะนำถ้าพวกปลาคังอ่ะ
อ่าอ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ร้านจะไม่ใช้ปลาเลี้ยง
เออ อ๋อ เพราะเมืองกาญ
ครับ
เมืองกาญเมืองปลาอยู่แล้ว
เพราะว่าห่างจากนี้โลโลกว่าๆก็จะเป็นเขื่อนใหญ่
อ่าใช่ใช่ครับ อ่างั้นเดี๋ยวพลาดไม่ได้แล้วต้องลองชิมไก่ดู
ครับ
แล้วน่าจะสั่งอะไรอีกคะเนี่ย
อะไรฮะ
สมมติว่าถ้าเดี๋ยวสั่งไก่แล้วน่าจะสั่งอะไรอีก
<laughs> ก็
ส้มตำอะไรมีหมดเนาะ
โอ้มีหมดครับ
เดี๋ยวไปดูเอาที่โต๊ะดีกว่า
signature พวกเนื้อเนื้อย่างอะไรเงี้ย
อ๋อถ้าสายเนื้อ
ทีเด็ด
อ่าเดี๋ยวไปสั่งไก่ย่างเนื้อย่างโอเคขอบคุณครับ
แต่ร้องไห้ย่างอะไรเงี้ย
อ่า คุณ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โดใส่ลูกประคำอะไรเนี่ย
ไหว้ไหว้หลวง
ลูกประคำของใคร
หลวงพ่ออุตตมะ
อ่า ลูกอะไร
ประคำ
ลูกประคำหลวงพ่ออุตตมะ
หลวงพ่ออุตตมะ
คุณยังไม่ได้สั่งเหรอ
อย่าง
อ่ะต้องชิมไก่ย่างเมื่อกี้ไปดูไก่ย่างน่ากินมากเลย
อ่า ก็รออยู่ว่า
อืม อ่ะเธอสั่งของเธอเลย
อืม
ของเธอกับโดโด้ผมขอ เสือร้องไห้ย่าง ไก่ย่าง ไก่ย่างครึ่งตัวก็พอมั้ง เพราะโดโด้จะกินคอหมูย่างด้วยใช่ไหม
ไก่อะไรนะ
ไก่ย่าง
ย่างครึ่งตัว
อ่า ครึ่งตัว คอหมูย่างมะ
อ่า
อ่าแล้วก็เสือร้องไห้ย่าง ไก่ย่างครึ่งตัวฮะ อืม สั่งหลายอย่างเอาครึ่งตัวพอ อ่า น้ำจิ้มมีหลายอย่าง แจ่วมีน้ำจิ้มไก่อย่างหวาน
พี่ดอย
ครูตั๊กสั่งอะไรไปเนี่ย
ตำหน่อไม้
อืม ไม่กลัวท้องเสีย
หน่อไม้มันลวกแล้วต้มแล้ว
อืม อ๋อ มาเมืองกาญจน์ต้องกินหน่อไม้ใช่ไหม
อืม
อืม อ่ะพี่โดกินไก่ไปก่อน
จะลองชิมอ่ะเพื่อนเพื่อน
อืมข้าวเหนียว
เพื่อนมาทานด้วยกันนะคะ
อ่า
ส้มตำหน่อไม้ถ้าทางมาเมืองกาญจน์ต้องมาทาน
ตำหน่อไม้ อ๋อ ตำหน่อไม้ใส่ปู
อืม อ่ะพี่โดตักกินไก่
กินไก่ไหม ไม่เอาโดจะรอกินข้าวผัดกะเพราไง อันนี้คอหมูย่างเอาไหม
ครับ
อ่าโดกินคอหมูย่างเลยนี่ฮะ คอหมูย่าง คุณตั๊กอ่าวะอ่า อืม
หนึ่งสองสาม
โอเค
นี่เลย
อ่าพี่โดพี่โดกินคอหมูย่าง อืม กับข้าวน่ารับประทานดีฮะ สั่งมา
อืม
อ่าข้าวเหนียว อันอันนี้ อันนี้ อันนี้น่าจะจิ้มกับคอหมูย่าง อืม คนแน่นร้านเลยนะฮะ เพื่อนๆ ตอนนี้กี่โมงนะคุณ สามโมง ถึงไหมยัง
จะสี่โมงแล้ว
จะสี่โมงแล้วก็มื้อเย็นพอดี คนเริ่มทยอยเข้ามาฮะ อืมพี่โดได้คอหมูย่าง อย่าลืมนะยังมีผัดกะเพราไข่ดาวอยู่นะ แต่ของโปรด คอหมูย่าง มีห่อกลับ <laughs> พี่โดโด้ได้ ได้ลูกประคำหลวงพ่ออุตตมะมาคล้อง
หลวงพ่ออุตมะมา
ดีใจไหม <laughs> คล้องนิ่งเลย พระอาจารย์คล้องให้ใช่ไหม พระอาจารย์ที่อยู่ในในศาลาเนาะ กินข้าวเหนียวด้วยลูก
ชัดแจ๋ว
ชิมไก่หน่อยฮะ อืม ชิม เวลากินไก่มันจะเลือกชิ้นชิ้นชิ้นที่มีตูด ชิ้นที่มีตูด เมื่อกี้เห็นเขาย่างหอมหอมกินกับน้ำจิ้มไก่กัน ย่างสุกกำลังดีฮะเนื้อนุ่ม นี่ข้าวเหนียวร้อนๆอร่อย พี่โดชอบคอหมูย่างมากกว่าไก่ โดเคี้ยวช้าๆครับ ของพี่โดโดนี่ ไม่กินก็ไม่กินเลยนะกินก็รัวๆรัวๆยกให้หมดเลยนะอันนั้นอ่ะ แล้วก็ออทิสติกเนี่ยถ้าเขากินแล้วเขาก็จะกินอย่างนั้นก่อน แล้วก็ ถ้ามี อย่างอื่นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังจะเลือกกิน สิ่งที่ชอบที่สุดก่อน จะไม่มีการกินแบบสลับไปสลับมานะฮะ หมดแล้วค่อยไปอย่างอื่น พ่อแม่ก็ใช้วิธีว่าบางทีกินอย่างนี้อยู่เนี่ยก็ สลับป้อนมั่งอันนี้ก็มาไก่มา คอหมูย่างที่ชอบไม่หมดก็ไม่กินไก่ แต่อย่าลืมนะโดโด้สั่งไปมีกะเพราคลุกไข่ดาวด้วยนะ
เรากับเขาจะได้
อืมรอกะเพราคลุก
หน่อไม้อร่อย
ครูตั๊กว่าไง
หน่อไม้อร่อย มันจะแบบนัว
สั่งเขาใส่ปลาร้าด้วยใช่ไหมล่ะ
ๆคือ
เขาปรุงถูกปากไหมเทพส้มตำ
ได้
ทำหน้าเผ็ดอีกแล้ว
ฮะ
กินสามช้อน เผ็ดสะสม มื้อนี้เป็น request ของครูตั๊กนะอยากกินอะไรแซ่บๆเคี้ยวตุ้ยๆเลย ของชอบมาก่อนด้วย ของชอบของโดโด้หมดไปแล้ว
เลือกไก่ใช่ไหม ไหม
โดโด้รอ รออะไรผัดอะไร
ผักอะไร
ข้าวข้าวผัดหมูสับไข่ดาว
อืม กะเพราคลุก ของชอบมาแล้วฮะ เสือ เสือย่างเสือย่าง โดโด้ชอบคอ คอหมูผมชอบเสือ คือเสือนี่จะ สไตล์แบบติดมันหน่อย เสือ เสือร้องไห้
บอบอบอมีบอ
ธรรมดา เสือจะเหนียวหน่อยนะ แต่นี้ไม่ค่อยเหนียว นี่อะไรอ่ะ น้ำปลา ต้องจิ้มกับนี่แหละ กำลังดีแล้วครับ เนี่ยเสือเนี่ยมันต้องติดมันอย่างเงี้ย อืม คือถ้าย่าง ย่างสุกไปก็ก็เหนียว อร่อย ต้มแซ่บกระดูกอ่อนครับ สั่งมาให้โดโด้กินกับ
เป็นอาโจ
ผัดกะเพรา โอเค ใส่เห็ดเยอะเลย ดูตักชิมซิเป็นไงต้มแซ่บ
เข้มข้น
เข้มข้นเหรอ
อ่ารสแซ่บนัว
อืม เดี๋ยวเอาช้อนกับช้อนให้พี่โดโด้ด้วยสิ ลองลองตักไปให้พี่โดโด้ซดน้ำเล่น
พี่โดสนาม
ทำทำไม
อืม ให้กินกระดูกกินอะไรรอไปพลางก่อนก็ได้
อืม
น้ำให้ซดน้ำเล่นไป
ทำไม
โดตักเองเลย เป่าก่อนนะ
อืม เจ็บเอาวัน อืม
มีมีคลิปออกไปโดโด้ ตอนท้ายโดโด้บอกว่า อยากฟังเพลงคืนจันทร์ <laughs> พี่เคลียร์พี่เคลียร์พี่เคลียร์วิว
ไปครับ
ช่องเคลียร์วิวบอก เดี๋ยวตอนต้องไปหาฟังดิเพลงคืนจันทร์ของพี่โดโด้ร้องยังไง <laughs> ก็ เอฟ ซี ตัวยงฮะเคลียร์วิว ทำกับเป็นช่องกับข้าวเหมือนกันเพื่อนๆก็ ก็ก็ลองแวะเวียนเข้าไปดูฮะ ทำกับข้าวน่ารับประทาน แล้วก็มีสูตรที่เป็นเอกลักษณ์ของของช่องตัวเองด้วยนะ ผมเข้าไปดูประจำฮะ
อืมอืม
เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวขึ้นรถให้พี่โดลองร้องให้ฟัง เพลงคืนจันทร์
อืม
โดเพลงคืนจันทร์ของวงอะไร
คืนจันทร์ของคืนจันทร์ของของเตโร
เสกโลโซใช่ไหม
เตโรเตโรโต
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกินเสร็จแล้วค่อยร้อง
ร้องนะ ข้างนอก
โอ้พูดผิดไม่ใช่เคลียร์วิวดิเคลียร์ริเวอร์ใช่ไหมคุณที่คุณดูอ่ะ คุณเคลียร์ที่ชอบ ชอบชมครูตั๊กอ่ะเคลียร์ริเวอร์ เพื่อนๆเข้าไปดูนะฮะเคลียร์ริเวอร์ ทำกับข้าวน่ารับประทานมากครับ อืมอันนี้อร่อยอันนี้คือครูตั๊กกินคนเดียวเลยนะเนี่ย
อร่อย
เกือบหมดแล้วเนี่ย
อ่ะ
ไหนขอชิมหน่อยสิ ชิมหน่อย ก็คือส้มตำใช่ไหม
ส้มตำตำหน่อไม้ได้เลย
เอามะเขือเทศด้วย
ส้มตำหน่อไม้
เป็นส้มตำแต่เอาหน่อไม้แทนหน่อไม้ต้มสุก
หน่อไม้
นัวดี เขาใช้ปลาร้าอะไรหอมดิ ปลาร้านัวดีครับ หน่อไม้ไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ ต้มอย่างดีนะแสดงว่าต้มสะอาดต้มสุก โดสั่ง ข้าวผัดคลุกเลยช้าเลยฮะผัดกะเพราคลุกเลยช้าเลย
ไอ อ่ะ ไกล
โดรอผัดกะเพราอย่างขมักเขม้น แต่ไม่เป็นไรคอหมูย่างคนเดียวไปจานหนึ่งแล้ว
นึก
เอาไก่ไหมล่ะโดกินไก่ไหม
นึกถึง นึกนึกถึงโอเคโอเค
กินไก่ต่อ เหลือน่องไว้ให้โดโด้นะเผื่อโดโด้จะกิน ข้าวเหนียวไม่ค่อยมีใครกินนะเพราะมื้อนี้เป็นมื้อเย็น อดไม่ได้ครับ ไก่ย่างเขาโอเคเนาะ เนื้อนุ่มอ่ะ ย่างสุกทั่วแต่ว่าไม่แข็งครับ ตักแทะไก่ใหญ่เลย น่องเสร็จครูตั๊กไปแล้วครับ มาแล้วช้าหน่อย <laughs> ของพี่โดโด้อ่ะ ดูซิควรค่าต่อการรอคอยไหม กะเพราหมู หมายมั่นปั้นมืออะไรก็จะรอทาน แบบอย่างนั้นอย่างเดียวแหละครับ เมื่อกี้คุณแม่บอกว่าเขาช้ากิน กินต้มแซ่บรอไปก่อนก็ไม่ยอมใช่ไหม จะรอ อยากกิน ช้อนกับช้อนตามเคยครับพี่โด ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบโดโด้พ่อแม่รอ รอหน่อยครับเพราะว่าเมนูนี้มาช้ากว่าใครเพื่อน แต่ต้มแซ่บข้าวอร่อยใช่ไหมคุณอืม ใส่กะเพราก็น่าจะอร่อย คือมื้อนี้แล้วเราล่องกลับกรุงเทพก็ก็จบแล้วเนาะไม่ไม่ไม่ทานอะไรกันแล้วครับ กลับกรุงเทพ ถึงกรุงเทพโดโด้ก็อะไรอาบน้ำเลย เอออาบน้ำนอนนะ กินตอนนี้เท่าไหร่สี่โมงก็พอดีถึงค่ำๆ เผื่อรถลาติดฮะ <laughs> ดีใจอะไร ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ช้อนกับช้อน เขี่ยข้าวนี่หว่าโดผมว่าไม่หมดหรอกแกแหละ
กินได้แค่กระเพาะ
แต่ไม่เป็นไรหรอกกินหมดไม่หมดไม่เป็นไร เพราะว่าเมื่อเช้าก็ก๋วยเตี๋ยวเยอะใช่ไหม เน้นมื้อเช้าเยอะแล้วก็โอเค ก๋วยเตี๋ยวก็คลิปที่ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวป้าพรสังขละบุรีอะครับเพื่อนๆโดกินส้มอ่าต้มยำเนาะ ต้มยำเต็มที่เลย บะหมี่เกี๊ยวต้มยำพิเศษ เล็มไก่ให้หมดฮะ ไก่อร่อย มาที่นี่เพื่อนๆไก่ ไก่อร่อยแน่นอน
อืม อืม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 
หอมอ่ะ หนังก็แห้งเขาย่างจนแห้งไม่ไม่ไม่มีมันเยอะฮะ เนื้อก็นุ่มสุกพอดีหอมดี หรือใครไปเที่ยวนะ ซื้อไก่ที่นี่ ไปตั้งแคมป์อ่ะซื้อไก่ซื้อข้าวเหนียวติดไปนะไม่ผิดหวังครับ ตั้งแคมป์ก่อไฟเอาอังอังไฟหน่อยนะ พี่โดเป็นไง ไม่ต้องกินเยอะแหละอ้วนแล้วดีแล้วล่ะไม่ต้องกินข้าวเยอะ เพราะเมื่อกี้คอหมูย่างคนเดียวหมดจานเลย โอเคไปครูตั๊กเรียกเขาเก็บตังค์เราจะได้เดินทางต่อครับ อ่าคิดตังค์มายัง เท่าไหร่จ๊ะ
หกร้อยยี่สิบห้า
หกร้อยยี่สิบห้า ไอ้ไอ้นี่ไม่ได้คิดใช่ไหมอ่า หกร้อยยี่สิบห้าอ่าอันนี้ใส่ถุงให้หน่อย อ่าเดี๋ยวเอาจ่ายตังค์เขาก่อนครับ ก็ราคาสมน้ำสมเนื้อเนาะ แต่อันนี้ไม่ไม่ใช่ทางเขาฮะเราขอให้เขาทำก็ อาจจะไม่ตรงสเปคพี่โดเท่าไหร่หรืออิ่มก็ไม่รู้แต่ก็ดี ไม่ต้องกินเยอะไม่ต้องกินเยอะ บรรยากาศร้านเขาฮะเขา ตกเย็นเริ่มเปิดเพลงเสียงดัง เลยออกมาห่างๆเพลงหน่อย ตักอร่อยแกงอ่อมเหลือไอ้ไม่แกงอ่อม ต้มแซ่บเหลือเอาต้มแซ่บกลับแล้วก็ น้ำไปไหนน้ำเหลืออย่าทิ้งฮะเพื่อนๆมีประโยชน์ยิ่งเรา นักเดินทางเอาใส่ไว้ในรถไว้ เอาล้างอะไรปรุงอาหารอะไรก็ยังได้นะครับ งั้นก็เพื่อนๆครับ คลิปนี้คงเท่านี้อาหารเย็นที่ร้านอ๋อยไก่ย่าง เออตรงนี้น่าน่าจะท่ามากาเนาะ ท่ามากาก็อร่อยอร่อยโดยเฉพาะไก่ฮะแนะนำถ้ามาก็ซื้อไก่ซื้อข้าวเหนียวไปทาน อร่อยแน่นอน
แน่นอน
ก็ครับถ้าชอบ
ถ้าชอบถ้าชอบมาดูดูถ้าชอบ
พูดช้าๆพูดช้า
ถ้าชอบถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ดูด้วยให้ดูด้วยด้วยครับให้ดูด้วยพาด้วยนะครับเจอกันที่ต่อไปครับบ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีครับ
ฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ ไป ของที่แนะนำไก่อร่อยมาก อ่ะโดคืนจันทร์
คืนจันทร์หนึ่งสองสาม
คืนนี้จันทร์นวลผ่อง มองแล้วคิดถึงแต่เธอ
คืนนี้นอนนวลเออถามเธออยู่ที่ใด วอนใจลมแผ่วๆให้ช่วยพัดพาใจไป บอกกับเธอ
ว่าคิด
แต่ว่าจะยังไงก็ต้องไปหาหลวงตา
รัก
รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า อย่ามีเพียงสองเรา
แปดสิบกว่า
อยู่กับจานเหมือนเคย อย่าฟังซ้ำ
คำที่เธอ
เอื้อมเอ่ยบอกว่ารักเหมือนเคย อยู่ในอ้อมแขน จาน